ไม่รู้จักกันแต่ก็มีการต่อว่าต่อขานกันในโลกออนไลน์แบบนี้หลวงตา แบบนี้เป็นกรรมได้ไหมครับคนที่ทำผิดแบบนี้เขาจะต้องตกนรกขุมไหนยังไงหลวงตา สวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้ครับผมอยู่ที่วัดพืชอุดมครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านเจ้าอาวาสครับว่าเรื่องของนรกสวรรค์ครับที่วัดนี้มีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร แล้วตอนนี้กำลังจะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์อย่างไรครับนมัสการครับ
จ้ะเจริญพรเจริญสุขท่านผู้ชมรายการทุกท่าน วัดพืชอุดมเนี่ยเป็นวัดที่โด่งดังมาเพราะ มีนรกสวรรค์แห่งแรก แห่งเดียวของเมืองไทย ที่มีกลไกเคลื่อนไหวได้พร้อมทั้งแสงและเสียงสีด้วย นรกสวรรค์เนี่ยเป็นธรรมะเป็นการแสดงธรรมแสดงผลของ การกระทำเรียกว่าเป็นผลกรรมของ การกระทำต่างๆของคนนั่นแหละนะว่ามีผลอย่างไร ซึ่งคนทั้งหลายเนี่ยไม่ค่อยได้อ่านคัมภีร์เกี่ยวกับเรื่องราวของนรกสวรรค์มากนัก แต่ว่า พระครูอุดมภาวนาภิรัตน์เนี่ย ท่านเป็นผู้ที่มองการไกลว่าทำอย่างไรที่จะนำธรรมะที่อยู่ในคัมภีร์ มาเผยแผ่ให้เห็นด้วยตา ดีว่าอ่านหนังสือซึ่งมันไม่ชวนดูชวนแลชวนสนใจ แต่การเห็นนรก ด้วยตาเป็นภาพที่มีกลไกเคลื่อนไหวได้ในสมัย 60 ปีก่อนเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากของเมืองไทย เป็นเรื่องที่แปลกมากแต่แล้วจึงมีคนมาเที่ยว นรกสวรรค์วัดพืชอุดมในยุคนั้นมากเหลือเกินเห็นมีรถบัสมาวันละ 10-20 คันทีเดียวนะ แต่ว่ายังว่าการเวลาผ่านไปนานๆสิ่งที่สร้างไว้มันก็ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา 60 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นจะต้องมีการบูรณะใหม่เพื่อรักษา นรกสวรรค์ที่พระครูอุดมภาวนาภิรัตน์ได้สร้างไว้นั้นน่ะให้ดำรงอยู่ต่อไปเท่าที่สามารถ จะทำได้นะ
แล้วนรกที่วัดพืชอุดมครับหลวงตาครับมีครบทุกขุมไหมครับ
มีบางขุมไม่ครบ มีบางส่วนไม่ครบแต่ว่าแค่นี้มันก็เพียงพอที่จะเตือนคนแล้วล่ะ
ก็จะเป็นขุมที่คนส่วนใหญ่มักจะทำผิดใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็สวรรค์นะครับหลวงตาครับ
สวรรค์เป็นเครื่องหมายของการที่คนทำดีและไปสู่สวรรค์เนี่ย
ครับ
ก็เป็นภพภูมิที่มีความสุขนะ เพราะฉะนั้นใครมานรกจะลงนรกเนี่ยมาได้เป็นกลุ่มใหญ่เลยลงไปมีปากนรกกว้าง
ครับ
รับคนได้จำนวนมากเข้าไปทีละ
ครับ
10-20 คนได้แต่เวลาขึ้นสวรรค์เนี่ย มันเป็นการเตือนว่าการทำดีทำยากนะและการทำดีนั้นไปขึ้นสวรรค์ต้องไปทีละคนนะจะไปเป็นกลุ่มไม่ได้เพราะว่า ความดีนั้นของแต่ละคนทำนั้นมันแตกต่างกันนะ
แปลว่าบุญหรือความดีเนี่ยใครทำใครก็ได้อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้อง จะเป็นของเฉพาะตัวเฉพาะตนด้วยนะ
อืม
ไปแบ่งใครก็ไม่ได้
ครับ ส่วนกรรมชั่วล่ะหลวงตา
กรรมชั่วเนี่ย สังเกตดูเวลา ตั้งวงกินเหล้าเนี่ยนะ
ครับ
มันตั้งวงใหญ่นะมันเฮฮากันน่าดูเลยนะเห็น
แปลว่าความชั่วแบ่งกันได้
ความชั่วมันทำรวมเป็นกลุ่มได้
อ๋อครับ
แต่ความดีต้องทำเฉพาะตนแบบทำสมาธิเนี่ย
อืม
ไปทำกันได้หลายคนไม่ได้เราต้องทำเฉพาะตนนะไปสังเกตดูเวลาไปทำสมาธิต้องอยู่คนเดียวให้เงียบสงัด
ครับ ครับ
พระพุทธเจ้าสอนคนที่จะมาฝึก วิปัสสนากรรมฐานเนี่ย
ครับ
ท่านให้แนะนำวิธีการให้แล้วก็ บอกให้คนนั้นนะเข้าป่าไปปฏิบัติธรรมอยู่เงียบๆคนเดียว
อืม
เพราะนั้นปฏิบัติธรรมต้องอยู่คนเดียวเงียบๆสงัด แต่ว่า วิถีคนชีวิตทั่วไปที่การทำชั่วมันรวมกลุ่มกันปล้นรวมกลุ่มกันจี้รวมกลุ่มกันข่มขืนนี่ใช่ไหมรวมกลุ่มกันโกงเนี่ยมันเป็นกลุ่มนั้นน่ะ
ครับ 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 ครับ
คนเดียวทำไม่ได้สมัยนี้
ในโลกโซเชียลปัจจุบันนี้ด้วยเนี่ยไม่รู้จักกันแต่ก็มีการต่อว่าต่อขานกันในโลกออนไลน์แบบนี้หลวงตาแบบนี้เป็นกรรมได้ไหมครับ
โอ้ยอย่างนี้เป็นกรรมชั่วมหันต์เลยนะ คือเวลาเราโกหกเนี่ยเฉพาะหน้าต่อหน้าบุคคล
ครับ
คนสองคนเนี่ยมันโกหกเฉพาะหน้านี้มันโกหกคนทั้งกลุ่มใหญ่เลยโกหกเป็นแมส
ครับ
โกหก
ครับ
มันบาปเยอะๆเลยประเภทนี้โอ้บาปมากเลย
อ๋อครับ ครับ
เมื่อก่อนมันพูดโกหกเฉพาะหน้าเฉพาะตนใช่ไหม
เฉพาะคนใช่ครับ
เดี๋ยวนี้โกหกไปทั้งโซเชียลเป็นแสนเป็นล้านเลยเนี่ย
อ๋อ ครับ
อันนี้บาปเยอะเลยพวกนี้
อ๋อแปลว่าก็คือดูเจตนาด้วย
ใช่
แล้วก็ดูด้วยว่าทำกับคนหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คน
ใช่ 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 จ้ะแต่ปัจจุบันนี้มันเผยแผ่ไอ้คำโกหกนั่นเผยแผ่ไปเป็นจำนวนที่กว้างยอดมันเยอะใช่ไหม
อืมครับ
ใครอ่านก็ไปเชื่อก็เสร็จเลยก็นั่นเป็นความไม่ไปเชื่อความไม่จริงนั่นก็
อืม อันนั้นก็เป็นพวก
จบ
fake news ใช่ไหมครับ
ใช่ fake news ทั้งหลาย fake news แล้วก็คำ
แล้วถ้าเป็นการไปต่อว่าพูดส่อเสียดอย่างเงี้ยครับหลวงตาครับ
เป็นบาปทั้งนั้นต่อว่าพูดส่อเสียดพูดทำลายความสามัคคีเนี่ย
ครับ
มีบาปทั้งนั้นเพราะฉะนั้นในบาปในคำพูดมันมีเยอะนะ
ครับ
หนึ่งพูดโกหกคือคำไม่จริงอ่ะ
ครับ
พูดโกหกพูดส่อเสียด
ครับ
พูดส่อเสียดพูดให้เขาแตกแยกกันเนี่ยปัจจุบันนี้มีเยอะในพูดในแตกแยกกัน
ครับ หลวงตาครับแล้วถ้าคนที่ทำผิดแบบเนี้ยเขาจะต้องตกนรกขุมไหนยังไงหลวงตา
อ๋อพวกนี้เกิดมาแล้วก็จะถูกแทงถูกหอกแทงปาก ถูกหอกแทงปากถูกฟันปาก
อืม อ๋อ๋อ
ถูกกรอกน้ำทองแดงถูกกรอกน้ำร้อน
ครับ
เพราะพวกนี้มันพูดในสิ่งที่ ทำให้คนอื่นเป็นทุกข์เกิด
อืม
ตัวนี้ก็ต้องเกิดไปรับทุกข์ในนรกนั่นเอง
ครับ
ถูกแทงปาก ถูกฟันปาก
หลวงตาครับแล้วสมมติว่าถ้าเราเนี่ยไม่ได้ไปเขียนคอมเมนต์ว่าเขาแต่ว่าในหัวสมองของเราเนี่ยคิดไม่ดีกับสิ่งที่เขาโพสต์อย่างเงี้ยครับเป็นบาปไหมครับ
คิดไม่ดีก็เป็นมโนทุจริต แต่นี่คำที่เขาโพสต์นั่นเขาโพสต์เนี่ยมันโพสต์ดีแล้วไม่ดีโพสต์ไม่ดีแล้วโพสต์ดี
เขาอาจจะโพสต์ตามลักษณะนิสัยของเขาแต่เราเห็นแล้วเรารู้สึกไม่พอใจแล้วเราก็เลยเอาไปคิดไม่ดีอย่างเงี้ยครับหลวงตา
อย่างนี้
แต่เราไม่ได้เขียนต่อว่านะครับเราแค่คิดเฉยๆเป็นบาปไหมครับ
ก็เป็นมโนกรรมที่ไม่ดีก็เป็นบาปอย่างหนึ่งกันนะคือ เราต้อง อ่านแล้วตรึกตรองว่า ไอ้คำพูดอย่างนั้นมันไม่เกิดประโยชน์กับใครและใครเลย
อืม
แล้วไม่เกิดประโยชน์กับอะไรแล้วเรื่องอะไรที่เราจะไปไม่พอใจกับสิ่งเหล่านั้น
อืมครับ
ต้องรักษาจิตรักษาใจเราไว้เราไม่ไปโกรธกับ ไอ้คำพูดคำจาที่ไร้ประโยชน์
ครับก็เหมือนที่หลวงตาบอกว่าถ้าเป็นบุญเนี่ยก็คือเป็นของใครของมัน
ใช่
อยู่ที่ใจคนคนนั้นเป็นคนทำคนนั้นก็จะได้ไป
ใช่ ถูกต้อง
นอกจากเรื่องของนรกสวรรค์ครับหลวงตาครับเห็นบอกว่าทางวัดพืชอุดมเองเนี่ยยังมีเรียกว่า สิ่งก่อสร้างใหม่ๆหรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีการสร้างเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมครับหลวงตา
ใช่จ้ะ
มีอะไรบ้างครับหลวงตา
ปัจจุบันที่เห็นชัดๆก็คือมี ท่านสุกาสุรินทาราหูทรงธรรมเป็นราหูขาว
ครับ
คือในโลกนี้มันเป็นของคู่กันนะ
ครับ
มันมี ธรรมะธรรมดำกับธรรมขาว
ครับ
ธรรมดำก็เป็นอกุศลกรรมนะ
ครับ ก็คือเหมือนกรรมชั่วอย่างนั้นใช่ไหมครับ
กรรมชั่วทั้งหลายเรียกว่ากรรมดำนะ
ครับ ครับ
กรรมขาวก็คือความดีทั้งหลายที่เป็นกุศลทั้งปวง
ครับ
ทุกอย่างมันคู่กันอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้น ราหูที่คนทั้งหลาย ที่ได้ยินเชื่อถือกันว่าราหูสีดำนั้นเป็นราหูที่เมามัว
ครับเป็นเงาเป็นอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
เป็นเงา บทบังใครก็กลัวราหูอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เวลา ย้ายทีต้องรับต้องส่งกัน
ครับ
แต่ว่าทางวัดพืชคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีดำก็ต้องมีขาวแล้วก็มีราหูขาวราหูที่
ครับ
ราหูดำเนี่ยมักจะ อมจันทร์อมอาทิตย์ใช่ไหม
ครับ
แต่เรามีราหูขาวเนี่ยไม่อมจันทร์ไม่อมอาทิตย์ไปปกป้องเรียกว่าราหู
อืม
ราหู ดูแลจันทร์เลยไม่ได้
ครับ
ดูแลคุ้มครองประชาชน
เหมือนกับพิทักษ์จันทร์อย่างนี้นะครับหลวงตา
จะไปราหูพิทักษ์จันทร์นั่นแหละถูกต้องเลยราหูพิทักษ์จันทร์ไม่ใช่ราหูไปอมจันทร์รังแกอย่างนั้นไม่ใช่ราหูนี่
ครับ ครับ อืม
ดูแลประชาชน
แปลว่าดวงจันทร์นี่ที่หลวงตากำลังพูดก็คือหมายถึงประชาชนใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ในทางโหราศาสตร์นี่จันทร์หมายถึงประชาชน
ครับ
ประชาชน
อืมจริงๆแล้วถ้าเป็นราหูขาวพิทักษ์จันทร์เนี่ย
จ้ะ
ก็อาจจะเป็นเหมือนกับกุศโลบายอย่างหนึ่งให้คนเนี่ยหันมาทำดีเพิ่มมากขึ้น
ถูกต้องถูกต้องจ้ะใช่จ้ะ
ใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้เนี่ยมีการสร้างอยู่ซึ่งตอนนี้ผมนั่งอยู่ด้านหน้าราหูขาว
ใช่
ใช่ไหมครับสวยงามแล้วก็ใหญ่โตมากเลยครับแล้วเวลาที่เราจะเหมือนกับถ้าเราอยากจะขอพรตามความเชื่อของคนทั่วๆไปเนี่ยครับหลวงตาต้องทำยังไงบ้างครับ
ใช่จ้ะ คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าราหูดำเนี่ยจะขอพรทีไรก็ต้องจัดเครื่องเส้นเครื่องไหว้สีดำไป
ครับ
มันต้องหาพิเศษ
ครับ
แต่นี่ราหูขาวก็อาหารทั่วไปที่เป็นสีขาวอะไรก็ได้ได้สะดวกสบายกับคนที่จะมา
อืม
สังเวยนะเพื่อขอพรจากท่าน
ครับ ครับ
ราหูขาวเป็นราหูที่พิทักษ์จันทร์ดูแลประชาชนนั่นเอง
ครับ
ดูแลประชาชนคนตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อนก็มาขอพรได้ขอพรจากท่านได้
ครับ
เราไม่ลองเราไม่รู้นะใครลองมาดูก็ได้เนี่ยนะ
ครับ อืม
แล้วก็
ครับก็ลองมาดูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ใกล้จะสิ้นปีแล้วคนส่วนใหญ่บางคนก็อาจจะมองเรื่องของเอ๊ะดวงจะตกไหมปีนี้จะดีหรือไม่ดีถ้าเรามาไหว้ราหูขาวเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของจิตใจด้วย
ถูกต้อง
แล้วก็เป็นกุศโลบายที่ทางหลวงตาเองเนี่ยมีการสร้างขึ้นมาบอกว่าให้คนเนี่ยทำดี
ถูกต้อง
มากกว่าทำชั่ว
ใช่จ้ะ
แล้วก็สอดคล้องกับนรกสวรรค์ที่วัดมี
ใช่ใช่
แล้วก็มาดูนรกสวรรค์ที่นี่ได้ด้วยนอกจากนี้เห็นบอกหลวงตาบอกว่ายังมีการที่จะกำลังจะสร้างวิหารด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
วิหารครอบพระครับ
อ๋อคือจะสร้างเจดีย์สร้างเจดีย์ครอบ
อ๋อเป็นเจดีย์ครับ
เป็นพระหินที่ยกไปแล้วมาคราวก่อนนะ
ครับ ครับ ครับไม่ยกไปคราวก่อนครับ
ที่จะทำเจดีย์ครอบคือเจดีย์นี่เราจะสร้างพระพุทธเจ้า66ปางเนี่ยในเจดีย์เนี่ยคนมากราบไหว้
ครับ ครับ
เพื่อระลึกถึงพระพุทธเจ้า ใน66อิริยาบถที่ตลอด45
ครับ
พรรษาที่ท่านได้โปรดมนุษย์ในโลกใบนี้ให้คนได้เห็นอิริยาบถต่างๆว่าท่านทำอะไรไว้บ้าง
ครับ ครับ ครับ
เพื่อให้คนเห็นคำสอนของท่าน และประพฤติตามคำสอนซึ่งประพฤติตามแล้วก็จะมีความสุขอย่างแท้จริง
ครับ สุข
คนเราเนี่ย
สุขที่แท้จริงนี้อยู่ที่ใจ
ใช่ถูกต้องคือใจ
แล้ว ถ้าใจมีความสุขกายก็มีความสุขไปด้วย
ถูกต้องเพราะใจเป็นใหญ่
ครับ
ใจเป็นใหญ่ใจสุขแล้วกายก็เป็นสุข
ครับ
จ้ะ
แล้วถ้าสมมติว่าคนที่ชมอยู่เนี่ยครับหลวงตาครับอยากจะร่วมบุญก็สามารถร่วมบุญได้ที่บัญชีของทางวัดเลย
ใช่ใช่จ้ะ
นะครับ ที่วัดเปิดเอาไว้
ใช่จ้ะ
นะครับแล้วก็ช่วงนี้คุณผู้ชมนะครับถ้าใครที่ร่วมบุญนะครับก็ทางวัดเองก็จะมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะครับก็เป็นราหูขาวและราหูดำเป็นธูปที่เอาไว้จุด
ใช่ ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
นะครับเผื่อใครที่ชอบเรื่องของตัวเลขนะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ในนั้นนะครับหรือถ้าใครที่อยากจะเอาไปจุดเพื่อ
ใช่ <laughs> ใช่ใช่
สบายจิตสบายใจก็ได้เหมือนกันนะครับโดยหลักๆแล้วคือทางวัดก็คือทุกอย่างครับนั่นเป็นเรื่องของ
ได้จ้ะ
กุศโลบายที่อยากจะให้คนทำดี
ใช่
มากกว่าทำชั่วนะครับแล้วก็หลวงตาก็ไม่อยากให้คนงมงายในเรื่องพวกนี้นะครับ
ถูกต้อง ใช่ใช่ ใช่
ตามหลักพระพุทธศาสนา
ใช่จ้ะ
สุดท้ายอยากให้หลวงตาครับฝากถึงคนที่ชมคลิปนี้ครับหลวงตาครับว่า เรื่องของธรรมะจริงๆเนี่ย มันมีอะไรที่มากกว่าสิ่งที่คนเห็นในปัจจุบันแล้วก็จะทำยังไงให้เราเนี่ยมีความสุขทั้งในภพนี้และภพหน้าด้วยครับหลวงตาครับ
คือธรรมะจริงๆก็คือชีวิตความเป็นไปของมนุษย์ในโลกใบนี้เนี่ยมันเป็น ทุกๆชีวิตเนี่ย แสดงตามบทบาทของ กุศลกรรม อกุศลกรรมที่เป็นผล คนในโลกนี้มีเป็น 7-8 พันล้านคนเนี่ยแต่ว่าความเป็นอยู่ของแต่ละคนเนี่ย มันแตกต่างกันนะที่ มันแตกต่างกันก็เพราะ ผลแห่งบุญที่แต่ละคนทำมันแตกต่างกัน ใครเคยทำบุญไว้มาก เกิดมาชาตินี้เขาก็ทำอะไรก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง
ครับ
มาทำอะไรก็ก้าวหน้าแต่คนทำบุญมาน้อยเนี่ยทำอะไรก็มันฝืดเคืองอะนะมันฝืดเคืองแล้วไม่สำเร็จผิดหวังอยู่ซ้ำซาก
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องของ ผลแห่งบุญที่เราทำไว้ในอดีตนั่นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้น เมื่อเราเกิดมาเป็นชาวพุทธมีโอกาสทำบุญแล้วก็ทำสิถึงเราบอกว่าเอ้ยเรากำลังจนไม่มีเงินจะทำบุญเขาไม่ได้บอกว่าทำบุญ จนหมดเนื้อหมดตัวที่ไหนเราทำเท่าที่เราทำได้บาท2
ครับ
บาท5 บาท10 บาทก็ทำได้เพียงแต่ว่าให้ตั้งใจทำความตั้งใจเจตนาที่จะทำนั้นนะ
ครับ
ด้วยความเชื่อว่าผลการกระทำนี้มีผล
ครับ
มันก็เกิดบุญยิ่งใหญ่แล้วไม่จำเป็นจะต้องเป็นวัตถุที่ให้ยิ่งใหญ่จำนวนเงินให้ยิ่งใหญ่
ครับ ครับ
จำนวนเงินที่ให้ยิ่งใหญ่แต่มันแฝงไว้ถึง กิเลสว่าทำเพื่อเอาหน้าต่างๆเนี่ย มันน้อยได้บุญน้อยกว่าคนที่ทำเพียงบาทหรือ2 บาทแต่ว่าตั้งใจทำว่าทำด้วยความเชื่อว่า
ครับ ครับ
ทำนี้เป็นบุญกุศลที่จะมีผลความดีในอนาคตเนี่ย
อืมครับ
ให้จำไว้ว่าชีวิตเราในปัจจุบันนี้เนี่ยชีวิตปัจจุบันเนี่ยอาศัยบุญเก่ากรรมเก่าบาปเก่านะส่งเสริมให้เป็นไปนะ และเมื่อเรามีชีวิตในปัจจุบันนี้เราก็สามารถสร้างวงจรใหม่เรียกว่าทำบุญใหม่ทำบุญเนี่ยปัจจุบันเนี่ยทำในชาติภพที่เรามีชีวิตอยู่ทำได้เนี่ยทำก็จะสร้างเหตุใหม่เพื่อผลในอนาคต
ครับ ครับ
ปัจจุบันผลนี่เกิดจากอดีตเหตุที่เราทำไว้ต้องมารับผลเพราะฉะนั้นบางครั้งทำไม
ครับ
คนชั่วเยอะแยะเลยแต่ทำแล้วยังไม่ได้รับผลในงานกระทำนะเพราะว่าเขามีบุญเก่าคอยคุ้มครองเขาอยู่
ครับ
แต่เมื่อคนชั่วนั้นน่ะหมดบุญเมื่อไหร่เนี่ย
อืม ครับ
ไอ้กรรมชั่วใหม่ที่ทำเนี่ย
ครับ
ก็ส่งผลถล่มเขามีเยอะแยะไปเลยนักการเมืองที่ร่ำรวยเกียรติยศทั้งย
ครับ
ศถาบรรดาศักดิ์เงินทองเยอะแยะสุดท้ายมาทำความชั่วในปัจจุบันนี้ไอ้บุญเก่าก็ไม่ส่งเสริมก็ต้องไปเข้าคุกกันตั้งเยอะแยะเลย
ครับ อืม
หมดนะ นักการเมืองเข้าคุกเหมือนก็ตกนรกแหละ
ครับ
นรกบนดินเนี่ยนรกบนดินใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรา
ครับ
ตั้งความดีไว้เถอะทำความดีไว้ ความดีนั้นมันไม่สูญหายไปไหนถึงเวลามันจะต้องให้ผลเมื่อถึงเวลาที่เขาให้ผลเขาต้องให้
ครับ ครับ
นะเพราะนั้นเราเกิดมาปัจจุบันเนี่ยมีโอกาสทำความดีมีพระพุทธศาสนา
ครับ ครับ
มีฐานที่ให้ทาน
ครับ
รักษาศีลเจริญภาวนาได้แล้วก็ทำสินะ
ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ย่อมนำพาไปถึงความเจริญรุ่งเรืองในอนาคตเนี่ย
ครับ
ปัจจุบันนี้เราฝืดเคืองลำบากเหลือเกินทำไงก็ต้องทนไปเพราะ
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ เหตุในอดีตส่งผลกรรมดีกรรมชั่วเหตุส่งผลให้เราได้รับผลนั้นๆอยู่ก็ต้องรับไปแต่ว่ารับกรรมดี
ครับ ครับ
รับกรรมชั่วในปัจจุบันนี้เดือดร้อนและมีความสุขอยู่ก็ต้องไม่ลืมที่จะ ทำเหตุใหม่
ครับ ก็คือทำความดีใหม่สะสม
ถูกใช่ก็เพื่อผลข้างหน้า
นะครับ อืม
เรามีสวน ผลไม้สวนทุเรียนที่ไม่ดีพันธุ์ไม่ดีหรือสวนยางพันธุ์ไม่ดี เราทำไงมันก็ผลผลิตมันน้อยใช่ไหมก็ต้องฟันทิ้งล้มทิ้งแล้วปลูกพันธุ์ใหม่ที่มันดี
ครับ ครับ อืม
มันก็ข้างหน้าลอยสัก4 ปี 5 ปีพันธุ์ดีก็เกิดแล้วก็ได้รับผลดีเป็นอย่างนี้แหละ
ครับ ครับ ครับวันนี้ครับได้ทั้งความรู้ได้ทั้งสาระนะครับส่วนใครที่อยากจะร่วมบุญนะครับก็สามารถทำได้อย่างที่หลวงตาบอกนะครับว่าไม่ต้องทำเยอะก็ได้อยู่ทุกอย่างอยู่ที่ใจ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ตั้งใจทำ
หรือ ถ้าคนที่ไม่มีเงินนะหลวงตาเราทำบุญด้วยแรงก็ได้ใช่ไหมครับ
เอ้าใช่จ้ะได้หลายอย่าง
อืม
คือการทำบุญเนี่ยทำบุญได้ทรัพย์มันมีแค่ข้อเดียวเองบุญกิริยาวัตถุเนี่ยมันมีข้อเดียวให้ทานอย่างเดียวนอกนั้นก็ไม่จำเป็นไป
ครับ ครับ อืม
ช่วยแรงเขา มีช่วยแรงเขา มาช่วยวัดช่วยวาทำโน่นทำนี่ก็ได้บุญแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนก็ได้บุญแล้ว
ครับ ครับ
ช่วยเหลือผู้ใหญ่ก็ได้บุญแล้วจ้ะ
ครับ ครับ
แล้วก็การภาวนารักษาศีลก็ไม่ต้องใช้ทรัพย์อะไรนี่
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาทำบุญทำดีแล้วเราก็แผ่บุญกุศลให้คนอื่นช่วยเหลือ
อืม
คนอื่นเขาเนี่ย มันก็มีทั้ง10อย่างบุญแล้วก็ทำความเห็นที่ให้ตรงว่าการทำทุกการกระทำนั้นนะมีผลกับตัวเรา
ครับ
ทำชั่วย่อมได้รับผลแห่งความทุกข์ทรมานทำดีทำบุญย่อมได้รับผลเป็นความสุขให้เชื่อเรื่องผลตรงนี้แหละให้เชื่อตรงนี้
ครับ
แล้วเราก็จะ ไม่งมงาย
ครับ
เรียกว่าทำความเห็นให้ตรงให้ถูกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแค่สั้นๆจ้ะ
ครับ ครับแค่นั้นเองนะครับชีวิตก็มีความสุขแล้วครับนมัสการครับหลวงตาครับ
ใช่ เจริญพรเจริญสุขนะ
ครับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับวันนี้ได้สาระดีๆนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ